สวัสดีครับ ชาวปีระกาครับ คลิปนี้เราจะมาดูดวงนะครับผมของชาวปีระกา นะครับผม นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวปีระกานะครับ มาดูครับพ่อหมอจะดูทั้งหมด สาม เดือน เดือนมกราคมกุมภามีนานะครับ เน้นเรื่องความรักนะครับ ชาวปีระกาในเดือนมกราจะเป็นอย่างไร นะครับ เปิดไพ่สามใบดูกันแบบง่ายๆนะครับ นะครับ ชาวปีระกานะครับ เดือนมกราจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ ดวงของชาวปีระกาในเดือนมกรา กุมภา นะครับ แล้วก็มีนาครับ ดูสามเดือนนะครับ เปิดไพ่สาม สามใบ จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับท่าน ระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพราะเปิดสามใบนะ นะครับ ดวงความรักของท่านนะครับ ในเดือนมกราช่วงนี้ท่านจะต้องการพักฟื้น นะครับ เหน็ดเหนื่อยมามาก ทุกอย่างจะเริ่มดีแล้วนะ เหน็ดเหนื่อยมาแล้วหมดแล้ว เขาเรียกว่าสบายแล้วเริ่มดีแล้วนะครับ พักฟื้นแล้ว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคุณกำลังแบบมีปัญหาเรื่องการงานการเงินนะครับ นะครับ ในเดือนมกราเหน็ดเหนื่อยมามาก ก่อนก่อนหน้านี้นะ นะครับผม ท่านเหน็ดเหนื่อยมานะมามากนะครับผม ชาวปีระกา นะครับ ท่านจะต้องการพักฟื้นช่วงนี้ เดี๋ยวจะได้ใช้เงินแล้วนะครับ พักฟื้นนี่คือการ หมดภาระแล้วสบาย ใช้เงินสบายสบายไปเที่ยว แต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ ท่านยังมัวแต่ห่วงเรื่องงานนะ ท่านจะเอาเงินก้อนที่ท่านได้มานะ ไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วการงานการเงินของท่านจะประสบความสำเร็จ นะครับ ในเดือนมกราแช่มชื่นมีความสุขเป็นที่สุดนะครับ เรื่องการงานการเงินนะครับผม มีเกณฑ์มากๆนะครับ ในเดือนมกรานี้ มีเกณฑ์พลิกหน้ามือไปหลังมือจากมีปัญหาแก้ไม่ตก ท่านจะแก้ประสบความสำเร็จและได้พักฟื้น เที่ยวต่างประเทศ ใช้เงิน เที่ยวในประเทศใช้เงิน เที่ยวโรงแรมหรูๆสักหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆทำงานมาหนักหน่วงแล้วนะครับ นี่ครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการพักฟื้นนะครับ นะครับ ไปเที่ยวบ้างนะครับ ชาวปีระกาทำงานมาหนักหน่วงแล้วนะครับ อย่าเพิ่งหยุด วางก่อนวางก่อนนะครับ ได้เงินก้อนมาแล้วนี่ นะครับ แล้วท่านจะมีความสุขแล้วนะครับ มาดูเดือนกุมภากันต่อ เดือนกุมภาช่วงนี้ยังหนักหน่วงนะ ท่านรู้สึกว่า เงินทองเริ่มมาดีแล้วนะ ดีแล้วนะครับ ผมเดือนมกราดีแล้วนะ แต่ว่ากุมภา ยังท่านท่านยังเป็นห่วง นะครับ ในหัวยังคิดแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงิน ในเท้าเหยียบอยู่ยังเป็นห่วงนะครับ จะต้องเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่ การยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะครับจะต้องเลี้ยงดูทุกคนนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเลยท่านจะไปบอกใครไม่ได้นะครับว่าช่วงนี้ท่านเหนื่อยแค่ไหนไม่ต้องไปบอกใคร เหนื่อยแค่ไหนเราอดทน อดทนไว้นะครับ หัวใจอย่างท้อ อย่าท้อในช่วงนี้อดทนเอาไว้นะครับสู้ๆและทุกอย่าง นะครับ จะเริ่มดีเองไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเบื่อหน่าย นะครับโอ้ยชิวๆเดี๋ยวเราก็ทำได้ นะในเดือนกุมภาเดี๋ยวเราก็ทำได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับมาดูกันต่อ ในเดือนมีนานะครับ ทุกอย่างจะเริ่มดีนะครับไล่มาเลยนะเริ่มดีเริ่มดีขึ้นสามารถ ปกปักคุ้มครองคนในครอบครัวของคุณได้ปีละกานะ แล้วคุณจะดีขึ้นมาอีกปกปักคุ้มครองได้มั่นคงขึ้นมาอีกแต่เบื่อหน่ายทำงานมาก็ต้องแบบต้องจ่ายให้ครอบครัวนะครับผมต้องเลี้ยงแฟนนะครับช่วงนี้ท่านเด่นเหนื่อยนะครับชาวปีละกาโดดเด่นนะเป็นคนที่แบบแต่งตัวอะไรดูดีไปหมดนะครับเป็นคนรูปหล่อ นะครับชาวปีละกานะครับโดดเด่นสาวก็สาวสวย นะครับเป็นคนคมๆนะครับบางทีพ่อหมอดูพ่อหมอรู้เลยนะ ว่าคนนี้ลักษณะเป็นยังไงเกิดปีราศีอะไรเกิดปีนักษัตรอะไร นะครับคนนี้ปีละกา คนนี้ปีงู คนนี้ปีลิงลักษณะฟ้องออกมาเลยนะลักษณะนิสัยคนนี้ปีแพะ นะครับคนนี้ปีชวด นะครับฟ้องออกมาเลยครับนิสัยของคนแต่ลักษณะคนมันฟ้องมาเลยนะครับ คนนี้ปีถอกปีกระต่าย นะครับ มันฟ้องมาเลยนะครับหน้าตานิสัยแต่บางทีก็พลาดนะ มองหน้าตาก็พลาดเหมือนกันนะครับผมมาดูกันต่อ นะครับผม คนเกิดปีละกานะครับในเดือนมีนานะครับการงานการเงินของท่านจะเริ่มดีมีอุปสรรคเล็กน้อยน้อยลงมากๆนะครับตอนแรกๆมันหนักหน่วงไง นะครับท่านจะต้องแบบแก้ไขดูแลครอบครัวเริ่มดีขึ้นจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะครับเริ่มดีขึ้นเริ่มเฉลิมฉลองแล้วเริ่มใช้เงินมากขึ้นแล้วโอ้ได้เงินมาต้องใช้ไง ไม่เฉลิมฉลองได้ไงได้เงินมาต้องใช้ นะครับแต่ว่าอย่าใช้หมดเก็บบ้างแต่ต้องใช้บ้างอ่ะนะครับไปกินนะครับไปกินบุฟเฟ่บ้างไปกินในห้างบ้างนะพาไปเที่ยวบ้างนะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับผมและท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภครั้งใหญ่ในเดือนมีนา พ่อหมอบอกเลยครับดูครับ ถืออยู่นะ ถือรางวัลใหญ่อยู่ ถ้าท่านอยากเล่นหวยนะเล่นเลยครับช่วงนี้มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ได้รางวัลนะครับผม มีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์ได้โชคลาภมีเกณฑ์ได้จากผู้ใหญ่ใจดีเอาเงินมาให้นะครับธุรกิจการงานเอาเงินมาให้ นะครับมีเกณฑ์นะครับผม มาดูเรื่องความรักกันต่อชาวปีละกานะ ไหนๆดูเรื่อง การงานการเงินแล้วนะครับดีนะชาวปีละกาจะเปลี่ยนแล้วนะ จะเริ่มดีแล้ว มาดูกันครับ ดวงความรักในเดือน มกรานะเปิดเลย มกรา มาดูกุมภากันต่อครับ ชาวปีละกาในเดือนกุมภา มีนานะครับ ดูดวงของพ่อหมอนี่เข้าใจง่ายนะ ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจใบที่สองคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับใบที่สามเป็นบทสรุป นะครับผมดูดวงของพ่อหมอเข้าใจกันง่ายๆครับผมใบแรกจะบ่งบอกถึงจิตใจแล้วดูรูปภาพตามนะครับ เดือนมกรานะครับจิตใจของคุณความรักครอบครัวแช่มชื่นเป็นความสุข แต่ว่าในใจลึกๆท่านยังไม่บอกความจริงกับในครอบครัวว่ามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณ นะครับไพ่แฮงแมนบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง นะครับท่านรู้สึกแล้วว่าเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ยังไม่บอกนะครับแอบซ่อนเงินอยู่นะ สิบล้านร้อยล้านมีนะชาวปีละกาซ่อนอยู่นะไม่ยอมบอกกับแฟน นะครับผมซ่อนอยู่มีความสุขซ่อนอยู่นะครับผมยังไม่บอกเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์แฟนเองนะครับไม่ยอมบอกความจริงแต่คนคนนี้ <laughs> ไพ่ใบนี้ขึ้นนะเขาเรียกว่าคนไม่น่าคบ นะครับแต่ไม่ยอมบอกความจริงไงนะครับผมครอบครัวมีความสุขนะครับแอบเซอร์ไพรส์แน่นะครับซื้อบ้านซื้อรถโชว์แฟนแน่เลยชาวปีละกานะในเดือนมกราแต่ว่ายังไม่โชว์นะเก็บไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อนนะครับผมมาดูกุมภาต่อเรื่องความรักความรักถือว่าใช้ได้เลยนะแจ่มชื่นมีความสุขดีแต่มีอะไรปกปิดอยู่ นะครับผมมาดู นะครับ ความรักของคุณนะครับมีความยุติธรรมนะครับรักใครรักจริง นะครับรักใครรักรักรักเลยเลยนะครับผมแต่ว่าติดกับดักนะครับเหมือนกับต้องมีอะไรต้องแก้มีลูกแล้วไง นะครับมีลูกก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจคล้องคอคุณเรียบร้อยแล้วคุณไปไหนไม่ได้ นะครับหรือว่ามีอะไรที่แบบหลงไหลในตัวแฟนคุณนะครับไปไหนไม่ได้เลยสวยมากแฟนคุณทั้งรักทั้งหลงเลยนะนะครับเนี่ยในเดือนกุมภารักหลงแฟนนะครับแล้วแฟนเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อหมอบอกเลยนะครับในตัวท่านก็ได้นะครับท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองอาจจะเป็นท่านพระพิฆเนศพ่อหมอก็ไม่ทราบนะครับว่าท่านนับถือสิ่งใดอาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับท่านไม่กินเนื้อแล้วเปล่าครับ นะครับท่านอาจจะไม่กินเนื้อนะนับถือเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมประทานพรทางด้านเรื่องความรักอยู่ดีกินดีมีความสุขแช่มชื่นนะครับ ไปกราบไหว้นะกันนะครับที่วัดหนองหอย นะครับสระบุรีนะไปไหว้กันนะครับขับรถขึ้นเขาไปไหว้นะ มีความสุขแช่มชื่นนะครับหรือว่าไปไหว้ท่านพระพิฆเนศนะครับ ในเดือนกุมภานี้ท่านจะมีความสุขนะครับเป็นคนตรงไปตรงมานะครับมีอะไร แบบไปไหนไม่ได้นะแฟนแฟนคุณไปไหนไม่ได้นะครับเรื่องความรักรักคุณคนเดียวทั้งรักทั้งหลงเลย นะครับมาดูเดือนมีนากันต่อ นะครับเดือนมีนา ความรักจะมีคนมีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวในเดือนมีนาแต่ว่าคุณจะไม่เอา นะครับมีสาวๆมาแก้ผ้าให้คุณดูนะครับหนุ่มๆชาวปีละกา สาวๆมาแก้ผ้าให้คุณดูโอ้โห นะถอดเสื้อผ้ามาให้คุณดูคุณจะไม่เอาไม่แตะต้องเลย จริงหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับแต่ว่าใจคุณจะไม่เอาไง นะครับผม จะสวยแค่ไหนนะครับแต่งตัวน่ารักแค่ไหนคุณก็จะไม่เอา นะครับรักแฟนคนเดียวเพราะแฟนคุณมันดูดีสวยมากเด่นมากหล่อมากรวยมากเปลี่ยนใจไม่ได้พลาดนะ หายไปเลยนะห่วงนะ นะครับผมแล้วคุณจะประดิษฐ์ประดอยนะครับค่อยๆหยอด นะครับชาวปีระกาหยอดไปเรื่อยอยู่แล้ว นะครับผมแต่ว่าเป็นคนอารมณ์ดีไงก็หยอดนะครับผมนะครับคารมใช้ได้เลยนะครับผมเป็นคนหยอดค่อยๆจัดแจงหรือว่ามีเกณฑ์แต่งบ้านซื้อบ้านให้แฟน นะครับมาอยู่จัดสร้างแต่งงานมีครอบครัว นะครับผมเนี่ยครับครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเลยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างโชคลาภจะเข้ามาทางด้านเรื่องความรักนะครับท่านที่ยังโสดนะบอกไว้เลยนะ นะครับแฟนในใจของคุณนะยังไม่มีใครนะ นะครับครอบครัวรักเป็นที่สุดนะครับผมแต่อยู่ดีๆจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันอยากจะมีแฟนกระทันหันในเดือนมกรา นะครับผม นี่ครับความยุติธรรมจะเข้ามาแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามามีเกณฑ์ที่จะมีแฟนแฟนคุณจะเข้ามาแล้วเหมือนกับคุณติดกับดักหลงรักตกหลุมรัก นะครับท่านที่ยังโสดคุณจะตกหลุมรักคนที่สวยที่สุดหล่อที่สุด นะครับโดดเด่นมากเลยเป็นคนมีสง่าราศีมากๆเลยนะในเดือนกุมภานะแล้วเดือนมีนานะครับผมความรักของคุณเนี่ย ก็เข้ามามากมายนะ แต่ว่าคุณจะรักคนเดียวในใจลึกๆนะก็แอบชอบนะคนนี้ก็หล่อคนนี้ก็สวยแต่ทำไงได้ครับ มันติดกับดักไปแล้วตกหลุมรักไปแล้วนะครับผมไพ่แปดดาบไม่ใช่ไม่ดีนะสำหรับพ่อหมอนะพ่อหมอดูทางด้านดีนะ นะครับอย่างปีชงคบกันท่านบอกว่าชงแล้วคบกันแล้วไม่ดีไม่จริงครับบางทีชงแล้วก็ดีนะรักกันแช่มชื่นนะ นี่ครับประดิษฐ์ประดอยทางด้านความรักเข้ามาในเดือนมีนาแช่มชื่นมีความสุขเลยโอเคครับ ขอให้ชาวปีระกาพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับ